ใช่ละ เสียงดีบ่พี่น้องเสียงดีบ่ ที่ขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากน้องโซเฟียไว้ในใจของพี่น้องเดี๋ยวพอกันอีกช่วงล่ำนะลูกเนาะนะครับเอาจวดจวดเป็นแห้งใจอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ มาหลายไปเนาะพี่น้องเนาะกราบลงแทบตักพี่น้องแฟนๆครับพี่น้องชาวบ้านหัวหน้าพี่น้องกันทราลมพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษครับผู้มีอุปการะคุณกับลูกเต่าลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องแน่แก้วกันครับทุกๆผลงานการแสดงพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เข้ามานะครับถือว่าวันนี้เป็นบัตรการกุศลบัตรราคาเท่าไหร่ก็แม่ หนึ่งร้อยบาท โอ้ถือว่าราคายอมเยาราคาเหตุบุญเนาะพี่น้องเนาะนั่นที่ปีหวนมีโอกาสนะครับได้มากราบสักการะขอพร พระธาตุกตัญญูนะครับเอาโฮอย่างบัน คือท่านได้บอกแล้ว
ไป ไประบอไทยอังกฤษว่าหัน
พี่น้อง
เข้าไประบอไทยอังกฤษว่าหันนี่ไหม
เออเออ เออผู้ใดนี่ โอ้ยโทษต่อให้ถามแน่
ถามไม่อย่างราคา
สิจูงคุ้ยไปล่ามใส่นอ
ว่าวอีหยังก็ว่าวบาปคนหายมาเจ้าก็ได้
ใส่คน
นี่เดี๋ยวคนแม่
มั่นใจติว่าเจ้าของเป็นคน
บ่ได้จูงคุ้ยจักเม็ดเว้าบาปมันหลาย
นี่เด็กแม่นยังสันสองตัวนี่
กระต่าย
สมหูเง่าแทกกระต่ายไหม ไปยังมายังคือบ่มีมารยาทแท้มหันกำลังฝากศิลปินบอกกับพี่น้องมาท่านได้แล้วอยู่
เอาฝ้าวมาเบิ่งการเบิ่งงานเด้พี่
เบิ่งการเบิ่งงานเอียง
เอามือนี่จ้างหมอลำมาลงบ้านหัวหน้า
จ้างหมอลำมาลงบ้านหัวหน้า
ถ้าสิบ ยี่สิบปีสี่สิบปีเก้าปีเพิ่นบ่เคยมีหมอลำจักเที่ยมาลงหมอลำใหญ่
แม่นบ่
นี่วงใหญ่วงแรกมันบ่อีแม่ บัตรสมนาคุณหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนี่ถือว่าราคากันเองราคาเฮ็ดบุญพี่น้องเขาได้เฮ็ดบุญนำได้ฟังลำพอ
ค่ะ แม่นแล้ว
เจ้านี่ที่เป็นเจ้าภาพ โอ้ยมาหาตัวพี่ตัวน้องเนาะผู้ให้แล้วบ่แล้วพร้อมเป็นบ้าบ่ฮู้จักหยังมาอ้างว่าเป็นเจ้าภาพงานนี่เป็นงานใหญ่คณะกรรมการหมู่บ้านเพิ่นเป็นผู้จ้างเจ้าของเป็นไผโทษต่อครับหนี
คัน จังเด็กจังบ่เชียร์เด้อนี่แม่
บ่เสียเหรอเนาะ
ผู้จ้างเอามาลงบ้านหัวหน้าเด้อนี่คนจ้างเด้อนี่นะ
เจ้าเป็นเจ้าภาพอีหลีเนี่ย
เจ้าภาพจะเบิ่งจากสง่าราศีโลด
ราศี
โหราศีบ่
มื้อนี้พยายามระวังในเด้ออยู่ใกล้ไกลพระธาตุอยู่หน้าพระธาตุเออคำไหนบ่เป็นตะวายาวาเด้อ
ขอโหสี
แต่ว่ามันบอกบ่ได้ดอกคำหยาบหน้าเวทีน่ะเพิ่นบ่ให้เว้าในวัดในบ้านเองบ่ให้เว้าคัก
เว้าบ่ได้จะคำเลย
แม่น
หีเว้าได้บ่
บ่ให้เว้าคำหยาบในวัด
คำหยาบเว้าบ่ได้
เออเว้าบ่ได้ในวัดน่ะ
แสดงว่าหนังคุ้ยก็เว้าบ่ได้มันหยาบเนาะ
มันคนละอย่าง
บ่
เออเจ้าเป็นเจ้าภาพอีหลีนี่บ่
เบิดโตเบิดตอนค่ะ
โอ้ยอย่าว่าสั่นว่าซี่เถอะ
จังใดคะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
โอ้ บักภาคพื้นสม มึงเอ้ย คันว่ามาเป็นเจ้าภาพก็สิบ่ไหวกูจักเม็ดต่อยางออกมาพอแห้ง โอ้ยมึงมาความหูศึกษากันนักกระดอแท้
เจ้าจักแล้วเนาะก็บ่เสียว่าเป็นเจ้าภาพเนาะมันละบ่คือจักเม็ดแหม
เอาคือหยังสินะ
มันบ่คือเจ้าภาพเจ้านั่น
มันคือหยัง
คือขี้โปม สองคนมานำกันก็คือคือ
คือหยังอีก
คือกุจีขี่นี่แหล้ว
ปีนี้ได้เอ่อ สาวน้อยลำเพลินโชว์มาลงให้พี่น้องบ้านหัวหน้าใจพี่น้องบ้านหัวหน้าขอเสียงแน่เร็ว
เอามีเท่านี้ที่บ้านบักใหญ่ นั่งอยู่นี่มันบ้านอื่นเบิดติสัน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อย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 
ครับ ไม่หยังล่ะ
อ่านซอยกูเลยมึงอ่านออกบ่
อันที่สู้ไปขึ้นกระเบื้องนี่มันปีนหนังสืออ่านแล้วน่ะ
โอ้ย
อันหลานสาวจะพาก็เนี่ยมาส่วนรวดคักแน่แท้
เอาป้ายเพิ่นเขียนว่าหลานสาวเจ้าภาพคันเพิ่นคันเพิ่นปีนมันอ่านมาจากไหนปีนไหมด้วยใหญ่ปีนไหมเอาอ่านดูบาดนี้
หลาน หลานเจ้าภาพสาว โอ้เจรัตหลานสาวเจ้าอาวาส ป้าเจ้าอาวาสไม่หลานกูจังสี่ตี
เออ
โอ้
โอ้บอกง่ายๆคือเจ้าภาพ
สิยุดสอดแจ้งบ่ล่ะ
ก็แจ้งอันนี้
เอาสอด
อันนี้ทีมงานคณะเจ้าภาพ
จ้า
เอาป้ายมาเขียนพร้อมย่านตายแต่คนโมโหว่าเจ้าของเป็นเจ้าภาพ
เอ้ยเป็นเจ้าภาพกับลงทุนจังเม็ดเบิ่งเอาสีไม่สีเขียนใส่ป้ายถังเลย
ว่า ว่าธรรมดาได้มาเอาอยู่ในศาลาจอมได้เนี่ยคือว่า
โอ้ยลิตนเจ้าอาวาสนี่เนาะ
นี่ตนเพิ่นเฮ็ดหยัง
หลานสาวก็สิเบิ่งหมอลำสอดแจ้ง
เออ
มืออื่นเช้าไปบิณฑบาตผู้ใดเลยใส่ใส่ให้ฉันนั่นล่ะ โอ้ อันนี้หลานสาวเจ้าภาพบ่ ใช่ล่ะบ่แม่นดอกทางที่ส่งสิเปียบ่แห้งแล้ว
ใส่ใส่ร้านสาวเจ้าภาพอีดีบอยกมือขึ้นดู นี่นี่บอร้านสาวเจ้าภาพเอามาจักรอยดูใหญ่เจ้าใจบ่
เดี๋ยว ก่อนโอ้ก่อนจะเอากับหลานสาวเจ้าภาพเอากับลูกเขยเขยเจ้าภาพ
กูเบิ่งแล้วมันว่าลูกเขยเจ้าภาพแล้ว
ผู้ใดสนะ
ปูเจ้าภาพหมดแล้วลูก
ผู้เจ้าภาพมาส่งเมากวนมูแท้
เอาเนาะอยู่บ่อยู่กับอยู่บ่อยู่กับย่างไม่เขาว่าให้เนาะเจ้าก็ได้
สิอยู่หอดตีซีบ่ล่ะพี่
ถอดเอาที่เอาที่
เอาจังไดคะ
มักตีจังจ้างสาวน้อยลำเพิ่นโชว์คอยก็ดีใจอยู่ได้ว่าบ่เคยมีหมอลำใหญ่จักเทื่อแต่ว่าเป็นโอกาสดีของลำเพิ่นโชว์ได้มาหาพี่น้อง
อ๋อสาเหตุที่ได้สาวน้อยมาลงนี่บ่
เพิ่นมักเพิ่นมักเพิ่นจ้างจ้างมันบ่
บ่ปฐมเพิ่นบ่วาง
นี่ เอาดี
โอ้ได้ แล้วได้แล้ว
เอ็ดจัดตัว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออซุ่มนี่มาสวดลวดครับแท้ แต่บืนๆลงมา
ป้า หลัง
ขอยังก่อ ค่าขอบคุณค่ะเฮ็ดจังไดล่ะบัด ฮะ
เอาข่อยว่าเป็นไฟพัสลีเด้อดิแม่
เฮ็ดจังไดหมู่ข่อยสิเฮ็ดเป็น เอาอีหลีติ
ให้คนพูละจักให้พูละจักบาทต่อปีพูละร้อย
ป้าตะลอยหนึ่งก็เฮ็ดซ้ำนี่ได้บ่อย
ป้า ป้าตัวหาร้อยสิบ่จ้างมุกูไปโตนสาจะตี
ให้เฮ็ดอีหลีติ ให้อวยไปทั้งปีซะมันหนาพระธาตุโพด ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งโอ้อ่างแต่ว่าเป็นเจ้าภาพสั่งได้เบิดเนาะ
คัน โอ้
เอา
อดเอาเด้อกูเอ้ยมาหาเงินนั่นละ เอาสู
เอออันไหน
เอาก่อนสิเฮ็ดกันระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ เข้ามาหาเงิน เข้ามาหาเงินเพิ่น
เฮ็ดจังไหนล่ะล่ะพระอายเฮ็ดแน่มีตัวอย่างบ่
เพิ่น เพิ่นให้เฮ็ดจังไดก็สิได้เฮ็ดนั่นล่ะเอาอีนี่เป็นตัวอย่างซะ
เออเอา เอาอีตัวเฮ็ดก่อนเอาเฮ็ดทีละคนบ่
เอาทีละคน เอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อีนี่มันเอากับคอนว้อยดูอยู่
เอาเอาไปรับไปร้อยหนึ่ง
มันเลยเห็ดคือ
เออเอาอีนี่บ่านี่อีนี่
มา
ลามึงสิเดาอีหลีตีใส่เอวมึง
ถามหาแอลมัน
เออเอวอยู่ใส่
มองได้กิ้วกิ้วนั่นแหละแอลมัน
นี่เอว เอว
แอลเพราะอยู่ใกล้นาเถอะเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ ลูกสาวฉันเป็นผู้หญิงว่ามันจี
เอาจังคือว่าคือวางสั่น
เต้าว่าหันคือเห็นค่อย มึงกับว่ามึงกับว่าแต่งมันดีๆ
เอาให้ เอาให้มันเอาให้มันเออ
เอาไป
เออ
ได้ย้อนอยู่
วันนี้แม่มันเดาวันนี้
เดี๋ยวกูเสียงก่อน
เสียง โอ้ยโฆษณาข้างนอกอีหามึงเอ้ย
หนูสิเฮ็ดเป็นบ่ล่ะพี่หนูบ่เคยผ่านประสบการณ์คือคุณพี่เด้ เหลือเท่าไหร่น่ะนะ สองร้อยบ่คนละสองร้อยโอ้
เออเออ
เอาสิ
เอาไหน
จ้างเจ้นี่ไปหาตีหาก็สิเด้าเบิดขึ้นแล้วมา ลูกมาสองร้อยทุกคนทุกคนนี่กูก็สิรวยย้อนอยู่ว่ะ
เอาต่อเอาต่อเอาหนึ่งสองสาม
เอาขอบคุณค่ะ เอากวางคือบ่ตีกันนะ กูหูแล้ว
หูยัง
สงสัยอยากได้ส่วนแบ่งละสิ
บ่ต้องห่วงเด้อเมื่อกองกูช่วงนี้เอาเบิด
ตีให้แน่พี่เอ่อยี่สิบยี่สิบ สองร้อย เพื่อนให้ข่อยสองร้อย ขันเจ้าที่เอาสองร้อยกูก็เด้าฟรีสันตัว มันเสียเวลานี่เอาตีละหนึ่งสองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกางเกงในเข่าดากกู
เอาละ เอาละพี่น้อง พี่น้องสิบ่ได้เบิ่งมันสิเด้อ
มาเอฟซีเบิร์ดบ้านของบ้านหัวหน้า โอ้เบิร์ดตำบล มาขนาดเบิร์ดตำบลนี่กูได้สองร้อยเนี่ย เหลือเหลือผู้สุดท้าย
บ่จะให้ข่อยเดาต่อใหญ่ ถ้าข่อยเดาผัวเจ้าป๋าเจ้าแท้เด้
ไอ้ เด้าชาติกูสินางเบิ้ง
แม่มึงตีไปเอิ้นคนมาเบิ่งบาดเนี่ย เด้าอีหลีล่ะ ลานับให้แน่
ให้ให้ร้องให้พ่อมา
เออลองให้พร้อมแน่เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดตัวเฮ็ดจังไดล่ะ เด้าจังได
เอามือนี่ขึ้น
กลางขาออกสิบ่
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเติมข่อยอีกร้อยหนึง ข่อยเอาสามร้อยผู้สุดท้าย
เจ้าอาวาสนอนไป
เป็นหยัง
หลานสาวก็เลยติปสองร้อยสิมายืมร้อยหนึ่งมาดิแม่
เอาที่บอกว่าเป็นหยังเอาซ้ำนี่ก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อครับเจ้าเป็นหนี้ข่อยร้อยหนึ่ง
ว่าเป็นหยังดอกจากนี้ไปสอดแจ้งแล้วออกฉากดูอยู่ เอาเอาเอาสิ
เอาไหน
ตู้บริจาควัดอยู่แส เจ้าอาวาสแล้วสิหูมองไว้อยู่ ไปแคะมาให้ยืมก่อนมืออื่นเสาจะไปหยอดไหม
ไปหยาดหยังน้ำเพิ่นปะนั่น
เอากูเศร้าเลยนะมันคนหัวก็แห้งแล้วแหละ
เนี่ย ไม่หยังอีกว่าแล้วทีเดียวเนี่ย
ผู้ใดล่ะ
อย่ามาบอกนี่ก็สิมาเดาเงินเพิ่นเด้อ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปวดเงี้ยว
แม่นครับ
สิเงี้ยวนี่
เยี่ยวนี่แล้วถ้าได้สองร้อยน้ำเขาอยู่
มึงเอาแท้บ่เอาแม่กูสิบ่ห้ามเอาเอาแม่
ย่านค่อยคิดค่อยคนพุทธพระธาตุบอกว่า ถึงจะเมาก็มีสตินะครับ
โอ้ ผู้ใดล่ะนี่
ตำรวจครับ
ตำรวจสภใดมาเก่าคักแท้
สภนี่แหละครับผมสภศรีสะเกษเฮานี่แหละครับ
ตำรวจศรีสะเกษ
ครับ
มาคุ้มงานจังได๋จังเมาคักแท้กินเหล้าในวัดเพิ่นไม่กินเด้เจ้าภาพเพิ่นว่า
ผมไม่ได้กินในวัดเดิม
บ่กินในวัดคือเมาแท้ซั่น
กินอยู่ศาลากลางบ้านพุ่นครับ
โอ้ บ่รู้เรื่องดอกเจ้าไปหยัง
นำหาเมียแล้วครับ
เมียเจ้าเป็นไผ
เจ้าภาพเหรอครับเจ้าภาพ
นะ บ่แม่นเอี้ยสองร้อยว่างหันนี่ติบันเนี่ย
จังว่าอยู่
ถามหาเบิ่งดู
เท่าไอ้เท่า เท่าอยู่ใส่ละเท่า
มึงอย่าเหลียวไปกระซ้างเบิดแล้ว
คือเบิดไว้แถวเท้า
บ่เบิดตั้งไหนจักสองร้อยเพิ่นก็ได้ยืมกูร้อยหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
เฮ้ย กี่รักเกี่ยว
โอ้
เอาเดี๋ยว
เออ
ผัวเจ้าตี
ว่าเป็นตำรวจ
โอ้ อ่ามึงเอ้ย
จ้างมาดูแลงานบ่มาได้จ้างตำรวจทีมอื่นมาเบิ่งงานมื้อนี้
เอาเรามาอย่างคือเมาเถอะนะ
นั่นแล้ว
ถามเราเบิ่ง
มึงนำมาหยัง
ขอเงินแน่ห้าร้อยครับ
นำมาขอเงินตัวพี่น้องอัตราหน้าลาดหลายปานนี้มึงบ่ย่านกูอยากอายคนจักเม็ด มึงบ่ย่านกูอยากอายคนจักเม็ดตีกูเห็นบ่สู่คนอยู่หั่นน่ะ
ไว้เว้ากันเด้อ
ป้ากูให้มาดูแลการดูแลงานมึงคือว่ามึงสินอนกูได้จ้างตำรวจทีมอื่นสหอทีมอื่นมาเบิ่งงานมื้อนี้มึงนำมาหยังมึงนำมาขอเงินห้าร้อยมึงจะเอาไปหยังห้าร้อย
ซื้อเราซื้อโมกินแล้วโมไปไหน
ป้างานวัดงานว่ามึงยังยังขอเงินจีจื้อ เรา ขอเงินจีจื้อเรากูมาให้มึงจะเฮ็ดหยัง
อีตัวปากมึงสิ
ป้าด มันบ่ให้ข่อยบ่ให้มันมันจิตบปากข่อยแม่ก็เคยเห็นบ่ผู้ชายรังแกผู้หญิง
เราบ่เรียนซื่อๆดอก
มันว่าจิตบปากข่อยเบิ่งมันว่าจิตบปาก
เราบ่หยอกโอ้ย
มึงจิตบปากมึงเป็นเลือดข่อยออกกันเต็มบัดนี้
มึงเจ็บบ่ มึงเจ็บบ่
ขอโทษพี่
สรุปสิให้บ่ให้
โอ้ยจังสิได้กำไรเฮือขาดทุนจะไปคุยกันอยู่เฮียน
กันว่าให้ดิเตี้ยปากมึงก็คือ
ตาตบปากยังบ่แล้ว
ไม่ยังอ่ะ
ตบปากยังบ่แล้วมันคูจิเตะปากข่อยเบิ่งมันคูจิเตะปากข่อย
โอ้ย ผมก็ว่าเนี่ย โอ้ยเสือกบอกว่าเลยว่ะ
มึงลองเบิ่งซะแล้วกับสวนสัตว์เขาสวนกวางนั่น
มาม่าไก่แท้
โอ้ย
สรุปไม่ให้ใช่ไหม
จะไปคุยกันอยู่เฮียนพี่อยากอายคน
ไม่ให้ไม่เป็นไร
เป็นหยัง
เดี๋ยวออกฉากมาก็ได้แล้วข้างล่าง
โอ้
ให้เฮ็ดหยังบาดนี่ ให้เฮ็ดหยัง
บ่ให้จังใดเบิ่งผัวข่อยตีข่อยบักแห้งบ่หันเนี่ย
ตีอยู่ใส่
เอามาเชียร์ถามพี่น้องหน้าห้านมึงเพีย
ถามมาดูพระเห็นน้ำเจ้า
มันเตะปากข่อยมันบ่แม่แม่ ห้องห้อง เอาปะน้ำบ่ปากนั่นแหม่
เอา
มาผิดมามีแท้
เอาเพิ่น เพิ่นคือบ่ห้องหมายความว่าจังไดอ่ะเพิ่นคือบ่ห้อง
ฮะ แล้วเสียเลขศูนย์